ที่มองหาร้านขายรหัสเกมคุ้มๆนะครับผมแนะนำร้านนี้เลยครับร้านคุณกิต by แอดมินกิตนะครับผมมีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นนะครับพี่จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับลองเข้าไปดูกันนะครับ
ก็สวัสดีครับจุกพี่จ้อยจากช่อง KAJOYLOY นะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile Thailand นะครับ วันนี้มีภารกิจเข้าใหม่หนึ่งภารกิจนะเป็นปืน รู้สึกว่าจะเป็น M13 skin ม่วงนะครับผมเดี๋ยวพี่หา M13 แป๊บนึงนะ M13 น่าจะอยู่ท้ายๆ M13 อยู่นี่M13 skin ม่วง นี่ตัวนี้เลยโอ้โห สวย พี่ว่าเท่เลยอะลายมันเหมือนแบบนกอินทรีปะ ใช่ปะเนี่ยพี่ทำภารกิจเสร็จแล้วนะเดี๋ยวพี่จะมาสอนว่าเราต้องทำยังไงนะครับถึงจะได้ปืน skin กระบอกนี้มานะครับผม ไปเริ่มกันเลยไม่เสียเวลา อันดับแรกไปที่ ภารกิจนะครับนี่อยู่ด้านขวามือของเรากิจกรรมมาที่ราย season นะครับผมกดเข้าไป ภารกิจอยู่ตรงไหนนะนี่อยู่นี่ พี่จะเริ่มตั้งแต่ภารกิจแรกเลยนะครับผมฆ่า7คนด้วย sniper sniper นี่เป็นปืน sniper อะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็เล่นด่านอะไรก็ได้นะครับผม ฆ่า7ตัวแล้วก็ชนะนะครับผมประมาณนี้ ไม่ต้องชนะก็ได้ฆ่าแค่7ตัวประมาณนี้ จบเกมมันก็จะเสร็จภารกิจนะครับผมต้องฆ่าให้ได้7ตัวนะ ภารกิจที่2ได้รับตา long shot สังหารศัตรู การยิงระยะไกล15ครั้งก็คือเอาปืนพวก AR อะไรก็ได้นะครับผมเอาไปเล่นแบบยิงระยะไกลสักเกิน50เมตรอ่ะเดี๋ยวพี่จะบอก นะครับผมว่า50เมตรนี่ประมาณไหนนะครับผมเล็งรอเลยเนี่ยระยะนี้ก็ได้นะครับระยะนี้ก็เสร็จภารกิจนะ แต่เราต้องคมๆหน่อยนะ ถ้าใครไม่ถนัด snipe ก็เอา AR มาเล่นก็ได้นะ นี่เรายิงไปแล้วเนี่ยแค่นี้ตา long shot ก็ขึ้นแล้วครับผมเห็นปะเห็นปะตา long shot ขึ้นแล้ว สำหรับอันนี้ก็ได้รับ one shot one kill สังหารศัตรูได้ในนัดเดียวก็คือเอา sniper ก็ได้นะครับผมปืน sniper SVD ก็ได้นะครับผมเอาไปยิงให้ได้10ครั้งนะครับผม ต้องยิงตายภายในนัดเดียวนะเป็นปืน snipe นะแล้วไม่ก็พวกลูกซองก็ได้ พวกลูกซองอะไรก็ได้ใครถนัดลูกซองนะครับผมนี่ด่านนี้มันระยะใกล้อยู่นะลูกซอง เดินไปเลยเดินไปเลย อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แล้ว น่ะอันนี้ได้อันนี้ได้ เนี่ย อันนี้ได้ ประมาณนี้ ฆ่า10คนด้วย sniper อันนี้ด่านต่อไอภารกิจต่อไปนะครับ ฆ่า10คนด้วยปืน sniper ติดตั้งอุปกรณ์เสริม5ชิ้นก็คือ5ชิ้นเนี่ย ดูไปเลย นี่ดูไปเลยติดตั้งอุปกรณ์5ชิ้นครบ ประมาณนี้10ตัว ติดตั้งอุปกรณ์5ชิ้นแล้วก็ไปยิง10ตัวนะครับผมก็จะเสร็จภารกิจนี้นะครับ ภารกิจต่อไปฆ่า15คนด้วย sniper ขณะสวมใส่ perk อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออก perk นี้พี่รู้อยู่ว่าเป็น perk อะไรนะเดี๋ยวพาไปดู perk ไหนนะครับผม จะได้ไม่งงกัน Perk อยู่นี่ เป็น perk ตัวนี้นะครับ perk กันกระตุกนะครับผมลดอาการกระตุกเมื่อถูกยิงลง 60% นะครับผมใส่ตัวนี้ไปเลย ก็ภารกิจต่อไป อันไหนวะอันนี้ ฆ่า15คนด้วยปืน SVD ก็คือปืน sniper แหละหลักๆ quest นี้ก็คือ sniper ปืน SVD นี่แหละหลักๆเลย สามารถรับได้จาก Battle Pass สายฟรี อันนี้ก็เอาปืน SVD ใช้ของแต่งอะไรก็ได้นะครับผมยิงให้ครบแค่15ตัวก็จะเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ส่วนอันนี้อันนี้น่าจะทำรู้สึกว่าทำง่ายแต่ว่า นานสุดประมาณนี้ แต่พี่จะบอกเทคในการทำภารกิจนี้แล้วกันครับผมชนะ5ครั้งด้วยปืน SVD ต้องถือปืน SVD ไว้ในมือก่อนจบแมตช์อันนี้คืออะไรเดี๋ยวไปดูในด่านเลยนะครับผมไปดูกันในด่านเลยภารกิจสุดท้ายพี่จะ ให้ใช้เป็นโหมดนี้ครับ Free for All แผนที่ก็จะเป็น Shipment นะครับผมอันนี้กดยืนยันไปได้เลยนะแล้วกดเริ่มเกมเข้าไปเลยแล้วก็มาอยู่ในด่านกันแล้วนะครับผมอันนี้พี่เอาปืน SVD Sniper มาถือนะ อันนี้มันจะเป็นต้องถือปืนอ่ะนี่มาเกิดปุ๊บเล็งรอเลยเล็งรอเลย เอ้า โอ้ยแลกไอ้ฮะเราไม่จำเป็นต้องใช้ snipe เล่นก็ได้นะครับผมนี่เอามีดแม่งไล่ฟันแม่งเลย เนี่ย ไล่ฟันเลย เอ้ย เอ้ยมาดิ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  ผมได้4ตัวแล้วฆ่าได้4ตัวแล้วด่านนี้มันจะฆ่าได้ทั้งหมด20ตัวก็ชนะนะครับผม นี่มา มา เฮ้ยหลบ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 ใครหลบใครหลบใคร หลบใคร ทุกคนอาจจะมึนหัวไปหน่อยนะเอ้ย โอ้ยโอ้โหตายผมฆ่าได้11ตัวแล้ว ฆ่าไปเรื่อยก่อนฆ่าไปเรื่อยก่อน เอามีดไล่ฟันไปเรื่อยก่อนมันจะเร็วนะครับถ้าเราเอามีดไล่ฟันเนี่ย ไอ้ด่านพวกเนี้ย เนี่ยมันจะเร็วมันจะเร็วได้13ตัวแล้ว เนี่ยเขาใส่เลยเขาใส่เลย นี่15ตัวแล้ว16ไหม16 17 7ตัวแล้ว18 score streak เราที่มันเราเอามาก็ใช้ได้18ตัวแล้วเราถือปืนเลย โอ้ยตาย พอเราฆ่าได้18ตัวใช่ไหมเราถือปืน เนี่ย เราก็ไล่ยิงมาเลยตุ้ม อันนี้ก็จะเสร็จไป1ภารกิจนะครับผม ต้องถือปืนนะครับพอ18ตัวเนี่ยต้องถือปืนดาคูนอฟนะครับต้องถือปืนอันนี้นะ ถ้าไม่ถือปืนภารกิจไม่สำเร็จนะครับผม ส่วนภารกิจอันอื่นนะครับ ภารกิจอันอื่นไอภารกิจพวกเนี้ย เราจะเล่นด่านไหนดีพี่นะครับยิงระยะไกลด้วยโอ้โหเราต้องเล่น sniper อีกต้องเล่นด่านระยะไกลไหมไม่จำเป็นครับ นี่เรามีด่านนี้เข้ามาที่โหมด Hard Point เลือกแผนที่ด่านนี้ครับ Shop House นะครับผมกดเข้าไปเลยกดเริ่มเกมเข้าไป ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะเดี๋ยว สำหรับปืน snipe นะครับผมใครที่ไม่เก่งนะครับ พอเราเริ่มเกมมาใช่ไหม เริ่มเกมด่านนี้มาปุ๊บนี่เดี๋ยวผมจะแนะนำให้วิ่งไปตรงนี้ นี่มาดูกันนะ วิ่งไปตรงนี้วิ่งไปตรงนี้ นี่วิ่งมาตรงนี้เลย ตรงข้างหน้าเลย เล็งรอเลยครับ snipe ปึ้มยิงฟรีแน่นอน เนี่ย ยิงฟรีแน่นอนครับ ยิงฟรีแน่นอน นี่ snipe แล้วก็จะได้แบบในการยิงระยะไกลเนี่ยระยะไกลระยะเนี้ยพอเลย สำหรับ snipe นี่ นี่ นะครับผม snipe นะครับ ให้มายืนตรงนี้ ถ้าเป็นปืนอื่นถ้าเราไม่ถนัด snipe จะทำตา long shot ระยะไกลใช่ไหมเราใช้เป็น Holger ก็ได้ เดี๋ยวพี่ฆ่าตัวตายแป๊บนึงนะ เรามายืนตรงนี้เหมือนเดิม เล็งรอเลยเนี่ยระยะนี้ก็ได้นะครับระยะนี้ก็เสร็จภารกิจนะแต่เราต้องคมๆหน่อยนะ ถ้าเราใครไม่ถนัด snipe ก็เอา AR มาเล่นก็ได้นะ นี่เรายิงไปแล้วเนี่ยแค่นี้ตา long shot ก็ขึ้นแล้วครับผมเห็นปะเห็นปะตา long shot ขึ้นแล้วสำหรับภารกิจที่เป็น one shot one kill ใช่ไหม one shot one kill เราใช้เป็นลูกซองก็ได้นะครับผม นี่ด่านนี้มันระยะใกล้อยู่นะลูกซอง เดินไปเลยเดินไปเลย อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แล้ว น่ะอันนี้ได้อันนี้ได้ เนี่ย อันนี้ได้ ไปกันหมดแล้ว อันนี้ได้ อันนี้ได้ อันนี้ได้นะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้ ยิง1ช็อต1 kill นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับภารกิจปืน M13 นะแค่นี้ก็เสร็จแล้วมันง่ายนิดเดียวนะครับผมง่ายมากผมถือว่าง่ายมากนะไอภารกิจเนี้ย เนี่ยมันง่ายจริงๆ เดี๋ยวเราไปลอง skin กันดีกว่าว่าจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนเดี๋ยวพี่แต่งปืนแป๊บนึง
Enemy down! Reloading.
Hardpoint identified.
Target down. I'm hurt! Target's in sight.
Hardpoint is ours.
Enemy down.
Lost the lead. Hardpoint locked down. Hardpoint lost. UAV recon ready. UAV online. Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
Sight.
We lost the lead. Hardpoint is ours.
Target down.
Hardpoint lost. Hardpoint identified. Enemy airstrike incoming. Be careful. Hardpoint locked down. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Friendly Shock RC is ready. Be advised, hostile sentry gun spotted. Predator missile awaiting orders. UAV online. Friendly Shock RC is coming. Enemy sentry gun has been destroyed. It's too close. Fight harder.
Tango down. Reloading.
Hardpoint contested.
Orbital laser deployed.
Enemy down!
Point is ours. Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint. Hardpoint locked down.
Cover me.
Hardpoint contested. Hunter killer drone deployed. Hostiles have captured the hardpoint. Enemy swarm activated.
Contact with enemy. Tango down. Changing
Hardpoint lost. Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Keep on them. We're winning this one. Enemy napalm has been deployed. Be careful. Hostiles have captured.
I got shot! Shot! Reloading.
UAV recon ready for deployment. Friendly Shock RC is ready. Predator missile on standby. Hardpoint is ours.
Tango down.
Hostiles have the hardpoint.
Target down.
Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hardpoint lost.
Enemy in sight! Tango down! Need back.
Enemy Shock RC is coming.
Headshot!
Lost the lead.